สวัสดีครับ ผมบิ๊ก pongrapee พบกันอีกครั้งในซีรีส์ถอดรหัสเงินดอลลาร์สำหรับครั้งนี้จะเป็นการใช้โมเดลในการหาที่มาของมูลค่าของสินทรัพย์อย่าง US ดอลลาร์ว่ามันสามารถรักษามูลค่าได้อย่างไร ซึ่งโมเดลที่ใช้อธิบายเรื่องนี้เรียกว่า three quarter model หรือเรียกสั้นๆว่า 3Q ก็ได้นะครับ ก่อนอื่นผมขออธิบายวิธีการใช้โมเดลก่อนนะครับ โมเดลนี้จะมองว่าปัจจัยที่มีผลต่อการดันมูลค่าของสินทรัพย์นั้น มีอยู่แค่ 4 ตัวเท่านั้น และก็เอามาเรียงกันในรูปแบบของตาราง 4 ช่อง โดยซ้ายบนก็คือ demand demand นี่จะพูดถึงคนกลุ่มใหญ่ที่มีอำนาจน้อย และมีความต้องการในสินทรัพย์นั้นๆ ส่วนขวาบนก็คือ scarcity สินทรัพย์ที่หายากก็จะมีมูลค่าสูง สินทรัพย์ที่หาได้ง่ายๆ มูลค่าก็จะลดลงไป ทีนี้มาดูฝั่งล่างซ้ายบ้างคือ trust trust นี้จะบ่งบอกถึงความเชื่อมั่นทั้งของตัวสินค้าและตัวระบบในสายตาของผู้ใช้ หรือผู้ที่ต้องการสินทรัพย์นั้นว่ามันเป็นอย่างไร แล้วก็ตัวสุดท้ายขวาล่าง market maker ตัวนี้จะเป็นคู่ตรงกันข้ามกับตัวนี้นะครับ market maker จะหมายถึงคนกลุ่มน้อย แต่มีอำนาจมาก และเป้าหมายของ Market Maker ก็คือพยายามจะดันราคาสินทรัพย์ให้มีราคาสูง ปัจจัยทั้ง 4 อย่างใน Three Quarter Model เนี่ยจะอธิบายพื้นฐานว่าทำไมสินทรัพย์นั้นถึงมีมูลค่า หรือยังรักษามูลค่าได้ ซึ่งผมจะนำเคสของเงิน US ดอลลาร์มาเป็นตัวอธิบายด้วยโมเดลนี้นะครับ เราไปดูตรงนี้กัน ผมอยากจะเริ่มที่ช่องขวาบนก่อนคือ scarcity ใน EP ที่แล้วผมเล่าประวัติศาสตร์ของเงินดอลลาร์ แล้วทุกท่านก็รู้ว่าในปี 1971 อเมริกายกเลิกการผูกเงินดอลลาร์กับทองคำออกไป เดิมทีเงินดอลลาร์เป็นตัวแทนของทองคำ แต่หลังจาก 1971 นิกสันยกเลิกไม่เกี่ยวกันอีกต่อไป เงินดอลลาร์ก็คือเงินดอลลาร์ ทองคำก็คือทองคำ หลังจากนั้นนะครับ ธนาคารกลางของอเมริกา สามารถพิมพ์เงินได้ไม่จำกัดขึ้นอยู่กับนโยบายว่าจะพิมพ์เท่าไหร่ และโดยเฉพาะในปี 2008 และ 2019-2020 อเมริกาพิมพ์เงินออกมามากมายมหาศาลท่วมโลกเลย นั่นก็หมายความว่าคุณสมบัติของ scarcity คือความหายากก็หมดไป อเมริกาเลือกที่จะทิ้งตัวนี้ทันทีครับ เพราะว่าต้องการพิมพ์เงินมากกว่า แต่การทิ้งตัวนี้ถ้าไม่ได้ทำอะไรเพิ่มสินทรัพย์ตัวนั้นก็จะด้อยค่าลงทันที แต่สิ่งที่อเมริกาทำเพิ่มก็คือเข้าไปสร้างตัวนี้เพิ่มครับ ตัวที่เรียกว่า demand เข้าไปทำอย่างไรครับจำที่เล่าได้ไหมครับ 1973 นิกสันไปคุยกับกษัตริย์ซาอุทำข้อตกลงให้การค้าน้ำมันของโลกเนี่ยใช้เงินดอลลาร์เท่านั้น เกิดสิ่งที่เรียกว่า petrodollar ขึ้นมาทันที และเป็นการสร้าง demand อย่างมหาศาลให้กับเงินดอลลาร์ ไปรวมกับข้อตกลงเบรตตันวูดในปี 1944 ที่ทุกคนต้องสำรองเงินดอลลาร์ไว้ ซึ่งตอนนั้นคิดว่าเงินดอลลาร์ก็คือทองคำแต่ว่ามันถูกยกเลิกไปแล้ว แต่เงินดอลลาร์ที่สำรองไว้ยังคงอยู่ นั่นก็หมายความว่ามีการสร้าง demand การใช้เงินดอลลาร์เพื่อเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศอยู่ นี่ยังไม่รวมถึงการค้าที่เกี่ยวข้องกับสินค้าโภคภัณฑ์อื่น ๆ ที่ใช้เงินดอลลาร์ รวมถึงการขายพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกา ตัวนี้แหละครับ demand ที่สร้างขึ้นมาอย่างมหาศาล ต่อให้พิมพ์เงินออกมาอย่างมหาศาล มันก็ยังอยู่ในสมดุลที่ยังรักษามูลค่าของเงินดอลลาร์ไว้อยู่ ทีนี้มาดูตัวอื่นเพิ่มขึ้นนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะเน้นคือตัว Market Maker ในการวิเคราะห์ครั้งนี้เราวิเคราะห์ในกรอบสกุลเงินของโลกนะครับ คือและตัวอย่างก็คือ US ดอลลาร์ เพราะฉะนั้น Market Maker เนี่ยไม่ธรรมดา นั่นก็คือรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ถือว่าเขาเป็น Market Maker ที่ใหญ่ และก็ทรงพลังอำนาจทางการเมืองต่อเวทีโลกอย่างมากมาย ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมอเมริกาถึงเน้นนโยบายต่างประเทศอย่างเข้มแข็ง เพราะว่าเขาจะต้องเป็นคนที่เป็น Market Maker ในเวทีโลก และพยายามสร้าง demand กับเงินดอลลาร์ตลอดเวลา ทีนี้อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือ trust trust ในที่นี้คือ trust ของเงิน US ดอลลาร์ซึ่งแน่นอนที่สุดมันถูก back ด้วย Market Maker ก็คือประเทศอเมริกาทั้งประเทศ ถามว่าตรงนี้มีความเข้มแข็งมากน้อยแค่ไหน ในปัจจุบันนี้ ผมตอบได้เลยว่ามันถูกท้าทายแล้ว เพราะว่าทุกคนรู้ว่าอเมริกาเองเนี่ยมีหนี้มากมายมหาศาล และก็มีคู่แข่งที่เริ่มสมน้ำสมเนื้อเนี่ยขึ้นมาท้าชิงอำนาจ นั่นก็คือจีน ดังนั้นตัวนี้มันก็เริ่มมีความสั่นคลอนเล็กๆอยู่ ส่วนอนาคตจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับ Market Maker ตัวนี้ก็คืออเมริกาว่าเขาจะมีบทบาทในการสร้างอำนาจอย่างไรในอนาคตนะครับ เอาละครับ เดินทางมาสู่บทสรุปสุดท้ายของโมเดลนี้นะครับ ผมจะบอกว่าโมเดลนี้หัวใจหลักก็คือ ปัจจัยทั้ง 4 ที่เป็นตัวสร้างมูลค่ากับสินทรัพย์ ตัวเลข 3 คือ three quarter หมายความว่าไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างปัจจัยทั้ง 4 ทั้งหมดพร้อมกัน แค่สามารถสร้าง 3 ใน 4 ให้ได้ สินทรัพย์นั้นก็จะมีมูลค่า เห็นไหมครับว่าอเมริกาเลือกทิ้งตัวนี้ไป scarcity แต่มาสร้าง demand ที่มากมายมหาศาล แล้วก็มีการดูดซับตัว supply ที่ออกมาด้วย ตามนโยบายทางการเงินของเฟดและก็ Market Maker ทำงานเต็มที่ ส่วน Trust เนี่ยก็ต้องรักษาและต่อสู้ต่อไป เอาละครับ นี่คือบทสรุปสุดท้ายที่ผมพยายามจะอธิบายพื้นฐานของสินทรัพย์แต่ละประเภทว่าที่ไปที่มาของการสร้างมูลค่าที่เกิดขึ้น เราจะอธิบายด้วยกรอบง่ายๆอย่างไร โมเดลนี้เป็นโมเดลที่ผมมาเลือกมาใช้อธิบายสินทรัพย์ต่างๆ และเป็นโมเดลที่ผมคิดขึ้นมาเอง เพื่อทำให้ทุกอย่างมันเข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้ใช้ทั่วๆไป ที่กำลังทำความเข้าใจมูลค่าของสินทรัพย์อยู่ว่าต้องพิจารณาอะไรบ้าง ในตอนถัดๆไปผมจะเอาสินทรัพย์ประเภทคริปโตเคอเรนซีหรืออื่นๆที่น่าสนใจนะครับ มาวิเคราะห์ให้ดูว่ามูลค่าของมันควรจะเป็นเท่าไหร่ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ